โอ้ ฮะ อ่ะ ไม่ปลูกแล้วไว้นั่นแหละ เหรอ อุ้ย ใครเอ่ย
ใครเอ่ยมินเอง
โอ้
เปียกตัวเองไหมล่ะ
อ้าว
โอ้
โอ้
ยเทน้ำใส่ตัวเองก็เป็นเนาะ
ย โอ้ ยลืมเลยอ่ะโอ้ปูมีผู้ช่วยแล้ว
bye bye
โอ้
ไปกวาดกับย่าไป
ปูมีผู้ช่วยแล้วดีจังเลย
ธรรมดาที่ไหน
โอ้ไปแล้วนะคะ เก่งจังเลยเก่งแท้ๆ
ไปแล้ว
คะคะ
แม่ดาอยากอาบน้ำก็ไม่บอก
นี่แม่ดาเปียกแล้ว
เอออยากอาบน้ำไม่บอก
อ๋ออาบน้ำไม่บอก
มานี่มานี่มา
ไปไปนี่ไปทางปูนี่ลูก
มี
กวาดทางนี้ อ้าแม่มดน้อยขี่ไม้กวาดมาโอ้ย โอ้โห นี่ โอ้ยไม้กวาดวิเศษ นี่แหละค่ะทำให้สวมีรอยยิ้มทุกวันนะคะ ทำให้สวมีรอยยิ้มทุกวันนะคะมินน้อยนะคะน่ารักแสนซนนะคะ แต่เขาช่วยงานทุกอย่างนะคะ ช่วยงานสวทุกอย่างเลยนะคะถ้าเห็นแม่ดากวาดรดน้ำต้นไม้เขาก็มาช่วยนะคะเห็นปุ๊กวาดเขาก็ไปช่วยนะคะตอนนี้ก็ กำลังจะเป็นแม่มดน้อยขี่ไม้กวาดแล้วนะคะตอนนี้ อ่ะ เอาไม้ไม้กวาดวิเศษนะบอกให้ดอกไม้สวยงามหน่อยลูก เออฮะ
แต่หนูเดินให้เวลานะ
หนูจะลดให้เหรอคะ อุระวังเปียกนะคะ
ไอ้
เอ้ยจับยาวๆค่ะ อ่าจับยาวๆเออ
เอาอยากเอา นะ
ฮะอ๋อระวังมันโดนไม้กวาด เอาออก โอ้ดอกไม้สวยจังเลยแมลงเยอะจัง นี่ แมลงหาน้ำหวาน
ไปหาแล้วอ่ะ
เราก็จะเติมน้ำหวานให้มันถ้าเราลดน้ำให้มันเยอะๆมันก็จะได้เอาขึ้นไปเป็นน้ำหวานเยอะๆไง เราแมลงก็จะได้เก็บน้ำหวานไปอย่างเต็มที่ อืม แล้วมินน้อยล่ะกินกินน้ำหวานไหม กินค่ะ กินนมไหม
กินน
ฮะ อุ้ยมาดูสิดอกนี้สวยจังเลยนี่ มินน้อยลองมาดมดูสิว่ามันหอมเปล่า นี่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 
มาก
นี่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 ดอกนี้เนี่ยหอมดูสิ หอมดูสิหอมไหม
หอมมากค่ะ
หอมมากค่ะ
แล้วหนูรถให้ด้วย
อ้าวหนูจะลดให้ด้วยนะคะตอนนี้ โอ้เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดแล้วไปไม่ได้แล้ว ติดแล้ว <laughs> ไปลูกไป ไปหาแม่ไป เออเดี๋ยวจะเปียกลูก นี่ช่วยทุกอย่างนะคะ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
ช่วยทุกอย่างเลยอาฉีดขึ้นไปลูกฉีดขึ้นไป โอ้โหฉีดขึ้นไปเลยนะคะ นี่อ้าวแมงหนีหมดเลย อ้าวไล่แมลงแล้วตอนนี้ ฉีดน้ำไล่แมลงแล้วแมลงไปหมดแล้ว เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่เนาะ สวยไหมคะหอมดูสินี่ นี่มินหอมดูสินี่หอมดูหอมดูหอมดู หอมไหม หอมไหมหอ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 ม โอ้โอ้เปียกลูก ยื่นไปแบบนี้นี่นี่ยื่นไปแบบนี้ ยื่นไปยาวๆลูกยื่นไปยาวๆไม่ไม่จับพี่จับพี่ จับข้างล่างจับข้างล่างเออนั่นเลยโอ้ ผู้ช่วยของเรานะคะ มาลูกพอแล้วไป
ต้องอันนี้ด้วย
รถอันนี้ด้วยโอ้รู้เรื่อง รถไปลูกเดินไป
เอา
อันนี้เขาอยากรู้นะคะอยากเรียนรู้นะคะ
เอาเท้าก่อนนะ
เออไป นี่คนที่ ตัดแต่งกิ่งนะคะได้สวยงาม ตัดอันนี้ด้วยนะพี่ละวัน นี่ กิ่งนี้นะมันไม่ใช่กิ่งดอก นี่เราก็จะแต่งกิ่งออกนะคะ คนสวยคู่กับดอกไม้นะคะ พี่ละวันเขาจะตัดแต่งกิ่งกุหลาบนะคะออกอันที่มันไม่มีดอกเนาะ
อืม
แปะแปะกลัวเราเห็น
อ
อื
ม
สวัสดีค่ะ
๋อแอบ
อืม
เข้าสู่ช่องย่าอาชีพก
ซ่อนอะไรอยู่
อืม
กอกนะคะ
มันควัดปูได้นะนี่
อืมเอาเอาไม่ได้ไปดูสิ
อ่ะดูดูดูไม่ได้
อ้าวหมกสลี่ข่อย
หมดเลย
อืม
ไหนแปรซ่อนอะไรไว้ในนี้
เออเออ
นี่
เออเฮ้
มันเอา มันเอา มันเอากระสอบมันอ่ะ
อุ้ย โอ้โห
ย
มันควัดปูได้นะคะ เอฟ ซี
โอ
อื้มฉลาด
ไม่น่าล่ะ
นี่
มัน
ขนาดเลย
นี่นี่จมูกมันเลย
ควัดได้แล้วมัน
อืม
แล้วก็มันก็ถมไว้
เออมันควัดปูแล้วมันก็ถมไว้
อืม
มันเห็นปูแล้วมันก็ถมไว้โอ้
โอ
มันสลาด
แป้ล
ไอ้แปร
ท่านแปล
ท่านแปร
ต้องเรียกท่านแปลนะ
อ่ะอ่ะ
โอ้
เอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอ้ยเนี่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 ย
ถมไปเลย อ่ะไม่ได้ยับออก
ขุดปูได้
อ่ะจะทำจะทำมันจะทำยังไงไม่ให้เราเอา
ดูดู
ไม่ให้เราสวเอานะทำยังไงแปร
อืม แม่ทำต่อดิ
เอา ทำต่อ
อืมอืม
อ่ะอ่ะจะเอาแล้วนะ
อืม
แปร
อืมอืม
ทำไมเหมือนน้องแอดมินน้อยจังเลยอ่ะ
ฮะ
แอดมินน้อยก็จะ แม่ไม่น่าเนาะอันนี้ก็เหมือนกันนะนี่
อืม
ดูดูดูพฤติกรรมของแป๊กอะ
อยู่กับอยู่กับเราก็จะเป็นเหมือนเราด้วยนี่ไอ้เป
อืมดูพฤติกรรม
เปจะเอาแล้วนะป้าดาจะเอาแล้วนะ
เออ
ถมสิ
อืม
ถมถมถม
อ้าว ถมแล้วพี่น้อง
อืมถมแล้วนะครับให้
ถมแล้ว
ถมซ่อนไว้ซ่อนไว้
ให้เขาอยู่ในดินเออเออ
ซ่อน ซ่อนโอ
ซ่อนไว้ซ่อนไว้กลัว
้
อืม
ซ่อน
กลัวเขามาเห็นกลัวเขาจะเอา
อืมอื
โอ้ดูดูค่ะพี่น้อง
ม อืม
ดูดูไอ้เปมันทำ
อื ม
ซ่อน
ซ่อนปูซ่อนปู
อ่ะพากันซ่อนแล้วสองพี่น้อง
อืมอืม
ซ่อนปู
พากันซ่อนแล้วโอ้ไม่เอาไอ้นี่ไม่เอา
ลิลี่ออกมา
เออแต่ว่าแต่ว่าไอ้แปรมันรู้
ดูทันแปร อืมอืม
ต้องซ่อน
โอ้มันทำให้รู้ว่าต้องมาปิดเนาะ
ซ่อนไว้ เออ
อืมซ่อนปู
อืม
มันควัดมาแล้วควัดมาเจอแล้วมันก็เลยถมไว้
ไว้ พอมันเจอแล้วก็มันกลัวกลัวเราเอานั่นแหละมันก็เลยซ่อนไว้
อืม
อืม
กลัวเราเอาก็เลยถมไว้
อุ้ยนั่น
อืม
แต่น้องไม่รู้
เออถมไว้เออถมไว้เออเอา
เอ้าออกอีก
ออกอีกแล้วแปร
อืม อืม
โอ้โถมเอาถมไปเรื่อยๆอุ้ย
อืม นี่นะคะ อืม อืมอืม
จำปาเอ้ย แม่บอกให้ไปนอนที่นอนของตัวเอง จำปานี่มันขี้อ้อนจริงๆนะ จำปา จำปาไปนอนที่นอนตัวเองไป เร็ว ที่นอนก็มี ดู เวลานอนที่นอนของตัวเองก็ดึกๆก็ ดึกๆก็จะมาขอนอนด้วยหนาว ดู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  โอ้ย จำปาเอ้ยเจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะฝากเป็นกำลังใจด้วยกันกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ โอ้ยดอกไม้สวยแท้นะคะสวยจริงๆมีนกน้อยด้วย